สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการ โพสต์วิดีโอใน Facebook นะคะ ให้เราคลิก ตรงนี้ค่ะ รูปภาพค่ะ แล้วก็ให้เราเลือกนะคะวิดีโอที่เราจะ ทำการโพสต์นะคะ เราจะเลือกวิดีโอนี้ ถัดไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราได้วิดีโอมาแล้วก่อนที่เราจะโพสต์นะคะ ให้เราคลิกไปที่วิดีโอค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะเห็นไอคอนด้านบนนี้นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตัดค่ะ ตัวนี้จะเป็นการถอดเสียงค่ะ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็น อักษรค่ะ เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูทีละตัวนะคะ ถ้าเรากดกรรไกรขึ้นมานะคะ มันก็จะมี อันนี้ค่ะ ความยาวของวิดีโอนะคะ เราสามารถตัดได้นะคะ ตัดได้เฉพาะข้างหัวกับข้างท้ายค่ะ ให้เราเลือก ถ้าเราไม่ตัดเราก็ปล่อยไว้เหมือนเดิมกดเรียบร้อย อันดับต่อไปนะคะ เรากดตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มันจะทำการถอดเสียงให้เรานะคะ เราก็จะมีคำบรรยายขึ้นมาอัตโนมัติเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เราสามารถเลือกตัวอักษรค่ะ เราจะเลือกเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือเป็นแบบนี้ก็ได้ค่ะ มีอยู่3อย่างนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเรียบร้อย อันดับต่อไปนะคะ เราจะใส่ อักษรค่ะ คล้ายๆกับ เป็นการพาดหัวของเรานะคะ กดไปที่ตัวอักษรค่ะ แล้วเราก็พิมพ์เลยนะคะ วิธีการใช้แอป shopgenix เสร็จแล้วนะคะ ให้เรา ใส่สีตัวอักษรได้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ให้เราเลือก ว่าเราจะใช้อักษรแบบไหน ใส่สีอะไร เลือกได้เลยค่ะ แล้วก็เลื่อนไปตามใจชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะเอาสีเขียวนะคะ วิธีใช้แอป shopgenix เสร็จแล้วกดเรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนไปตรง ที่เราต้องการจะไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดที่ ตัวอักษรขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นเป็นรูป นาฬิกาอยู่ตรงนี้นะคะ กดไปที่นาฬิกาค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะบอกเราว่า เขาจะถามเราว่าจะให้ตัวอักษรนี้อยู่นานแค่ไหนนะคะ ถ้าเราอยากจะให้แค่ อยู่แค่ข้าง ช่วงต้นคลิปนะคะ ก็ให้เราเลื่อนไปค่ะ เลื่อนไปแล้วเราก็ดูนะคะ ถ้าเราพอใจแค่นี้แล้วเราก็กดโอเคตกลงแล้วค่ะ หรือว่าเราจะให้อยู่ท้ายคลิป อยู่จนสุดคลิป กดเรียบร้อยค่ะ เราสามารถใส่สติกเกอร์ได้นะคะ ตรงนี้ค่ะ กดไปที่สติกเกอร์นะคะ เราก็เลือก ถ้าเราเลือกตรงนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่รูปเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะ สมมุติว่าเราเลือกรูปนี้นะคะ รูปนี้เรา ตัดพื้นหลังมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็คลิกมาใส่ได้เลยนะคะ เราใช้แอป PicsArt นะคะ เป็นการตัดพื้นหลังของรูปค่ะ โอเค เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราเช็ค เรากด เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เราเช็ค vdo ดูนะคะ โอเค เมื่อเป็นการเราเช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเรียบร้อยเลยนะคะ กดเรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราพิมพ์ข้อความด้านบนค่ะ เราต้องการจะพิมพ์หรือว่าสื่อสารอะไร เราก็พิมพ์เสร็จแล้วเราก็กดโพสต์ได้เลยค่ะ